หน้าฝนแบบนี้สิปลูกแตงกวาแบบใดให้เม็ดมันบ่เน่าก่อนงอก มื้อนี้แม่ใหญ่นากับภารกิจปลูกแตงกวาสิมาเว้าสู่ฟังค่ะ ขั้นแรกเตรียมเมล็ดพันธุ์ก่อนนะคะ อยากปลูกเป็นเมล็ดพันธุ์แบบใดก็เลือกได้เลยค่ะ
ส่วนมื้อนี้แม่ใหญ่ลองปลูกเป็นพันธุ์ที่เขาปรับปรุงมาหรือที่เอิ้นว่า F1 นะคะ เพราะอยากรู้ว่ามันแตกต่างกับพันธุ์ทั่วไปจั่งใดแน่ ช่วงหน้าฝนนี่ให้ยกแปลงขึ้นสูง หรือเฮ็ดลักษณะเป็นโพนขึ้นนะคะ เพื่อให้น้ำบ่ขังเวลาฝนตก เฮ็ดแปลงแล้วแล้วทีนี้ก็เอาเมล็ดมาวางลงบนดินเลยค่ะ บ่ต้องขุดหลุมนะคะ โดยกะระยะห่างประมาณ 30 เซนต่อต้น วางเมล็ดพันธุ์เสร็จแล้วทีนี้ก็เอาดินในแปลงบริเวณที่ร่วนซุยดีมากลบบางๆ มื้อแรกรดน้ำให้ชุ่มนะคะ ส่วนแม่ใหญ่จะปล่อยสายน้ำหยดทิ้งไว้เลยค่ะ ประมาณ 2-3 ชั่วโมง ประมาณ 3-4 มื้อ เราก็จะได้แตงที่งอกทุกเม็ดแบบนี้ ในขณะที่ฝนตกติดต่อกันก็บ่มีเม็ดใดมันเน่าเลยค่ะ สำหรับการปลูกบวบก็ใช้วิธีเดียวกันนะคะ จะแตกต่างกันที่ความห่างของบวบจะมากกว่าแตงเท่านั้นเองค่ะ มีข้อสงสัยอันใดฝากคำถามไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ และก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่นานำค่ะ คลิปนี้สวัสดีนะคะ